โรงเรียนรัฐบาลที่อเมริกานะครับถือว่าฟรีนะครับเราไม่ต้องจ่ายตังค่าเทอมครับโรงเรียนทุกโรงเรียนในอเมริกาเลยนะครับระบบการสอนเหมือนกันวิชาการเหมือนกันสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงความแตกต่างของระบบการศึกษาไทยกับระบบการศึกษาอเมริกานะครับว่ามันแตกต่างกันอย่างไรซึ่งที่ผมมาพูดในวันนี้เนี่ยผมไม่ได้สร้างความแตกแยกนะครับแต่ผมต้องการให้ระบบการศึกษาไทยเนี่ยมันพัฒนาไปไกลกว่าเดิมนะครับให้เหมือนประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับหลังจากที่ผมได้ไปแลกเปลี่ยนอเมริกากับโครงการ วาย เอฟ ยู Thailand เมื่อตอนม สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับตอนนั้นเนี่ยผมไปแลกเปลี่ยนที่พอร์ตแลนด์รัฐออริกอนนะครับได้ไปเรียนโรงเรียนที่นู่นเลย high school ที่นู่นนะครับได้เห็นระบบการศึกษาของอเมริกานะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆเลยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันเลยครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงแค่ high school ที่นี่นะครับอย่างแรกเลยเนี่ย high school ที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้นับม หนึ่ง ถึงม หก เหมือนประเทศไทยแล้วนะครับ high school ที่นี่เนี่ยเขานับตั้งแต่ม สาม ถึงม หก ครับม สาม เนี่ยเขาจะเรียกว่า freshman นะครับม สี่ เขาจะเรียกว่า sophomore ม ห้า เขาก็จะเรียกว่า junior แล้วก็ม หก เขาจะเรียกว่า senior นะครับเหมือนมหาวิทยาลัยเลยครับสำหรับใครที่เข้าโรงเรียนรัฐบาลที่อเมริกานะครับถือว่าฟรีนะครับเราไม่ต้องจ่ายตังค่าเทอมครับ
Oh my God!
การที่เราจะเข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็ต้องเลือกโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้บ้านนะครับสพฐที่นู่นนะครับเขาจะแบ่งเขตไว้เลยว่าถ้าสมมุติว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้เราต้องไปเข้าโรงเรียนตรงนี้ถ้าสมมุติบ้านเราอยู่ตรงนู้นเราก็ต้องไปเข้าโรงเรียนเขตนู้นนะครับเขาจะแบ่งเขตเป็นเป็นบล็อกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้นี่นะครับซึ่งแบบนี้เนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เกิดปัญหาว่านักเรียนเนี่ยต้องใช้เวลาเดินทางไปโรงเรียนไกลต้องไปอยู่หอหรือว่าต้องขึ้นรถตู้ไปโรงเรียนใช้เวลาประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงซึ่งเมื่อก่อนผมก็เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งระบบแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ไม่เกิดปัญหาแบบแย่งกันสอบเข้านะครับสอบไม่ติดก็ไม่มีอนาคตอะไรแบบนี้ครับแล้วที่มันอยู่ใกล้บ้านเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นโรงเรียนแย่ๆนะครับโรงเรียนทุกโรงเรียนในอเมริกาเลยนะครับระบบการสอนเหมือนกันวิชาการเหมือนกันของประเทศไทยใช่ไหมครับอย่างเตรียมอุดมก็จะเป็นโรงเรียนที่แบบเก่งมากๆส่วนโรงเรียนประจำจังหวัดโรงเรียนอื่นก็จะตามๆกันไปนะครับแต่ที่นี่เนี่ยทุกโรงเรียนเนี่ยเด็กเก่งเด็กอะไรก็รวมกันหมดเลยครับโรงเรียนที่นี่สามารถเลือกคลาสที่เราอยากเรียนได้ครับเหมือนมหาวิทยาลัยเลยก็คือก่อนเปิดเทอมเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปในแอปของโรงเรียนนะครับเข้าไปติ๊กติ๊กติ๊กคลาสที่เราอยากลงนะครับคลาสเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วิทย์คณิตประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษภาษาสเปนช่างกลช่างยนต์ช่างไม้วิชาเขียนโค้ดวิชานักข่าววิชาแบบ filmmaking นะครับหรือว่าแบบถ่ายวิดีโอถ่ายหนังสั้นนะครับมีวิชายก weight นะครับส่วนวิชาที่บังคับให้เรียนเนี่ยก็จะมีวิทย์คณิตอังกฤษแล้วก็ประวัติศาสตร์ครับนอกนั้นเราก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ แล้ววิชาที่เราเลือกไปในปีปีหนึ่งเนี่ยครับสมมุติว่าปี freshman นะครับผมเลือกวิชาเขียนโค้ดนะครับปี sophomore เนี่ยผมก็จะมีสิทธิ์ลงคลาสเขียนโค้ดที่มัน advance ขึ้นไปได้นะครับแต่สมมุติว่าปี freshman เราไม่ได้ลงไว้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์เรียนครับซึ่งถ้าสมมุติว่าเราลงเรียนคลาสอะไรไปแล้วเนี่ยถึงประมาณหนึ่งเทอมหรือว่าครึ่งเทอมนะครับเราไม่ชอบคลาสนั้นเราก็สามารถไปที่ครูแนะแนวนะครับซึ่งที่นู่นเนี่ยเขาจะเรียกว่า counselor นะครับก็จะเป็นครูที่แบบจัดการทุกอย่างเลยตั้งแต่คลาสเรียนมีปัญหาเรื่องจิตวิทยาอะไรต้องการแบบคนช่วยเหลือทางจิตนะครับ ครู counselor เนี่ยครับก็จะมาพูดคุยกับเรานะครับ ซึ่งพูดถึงคลาสพวกนี้แล้วเนี่ยมันจะมีคลาสประเภทหนึ่งนะครับ เรียกว่า เอ พี นะครับ หรือว่า Advanced Placement นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจแน่ชัดว่ามันคืออะไรนะครับ แต่ว่ามันเป็นคลาสประเภทสำหรับ senior กับ junior นะครับ ก็คือม ห้า กับม หก เขาเรียนไว้เพื่อที่จะเอาไว้ไปต่อที่มหาลัยนะครับ ซึ่งถ้าเราเรียนไปเนี่ยคะแนนมันก็จะสะสมแล้วเราสามารถยกคะแนนตัวนี้เนี่ยไปเพิ่มกับคะแนนที่เราเรียนในมหาลัยได้นะครับ การเรียนที่นี่เนี่ยเขาเน้นให้สอนให้วิเคราะห์ปฏิบัติลงมือทำสมมุติว่าเราเจอเหตุการณ์จริงนะครับ มันก็จะได้แบบนำไปใช้ได้เลยครับ แต่ว่าที่ไทยเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะแบบเน้นท่องจำเอาไปสอบมากกว่าที่จะเรามาวิเคราะห์แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ เวลาครูถามอะไรเนี่ยเขายกมือตอบครับเขายกมือตอบแบบทุกคนในห้องยกมือตอบถึงแม้จะถูกจะผิดเนี่ยขอให้ได้ตอบครับ แล้วระหว่างวิชาหลักเนี่ยก็จะมีคลับหรือชมรมนะครับภายในแต่ละสัปดาห์เนี่ยก็จะมีบางคลับก็แบบคลับเล่นเกมนะครับแบบครูจะซื้อ พี เอส โฟร์ นะครับไปวางไว้ในห้องคลับนะฮะแล้วเอาไว้เล่นกัน Asian Cultural Club นะครับก็คือมันจะเป็นคลับที่แบบเกี่ยวกับวัฒนธรรมเอเชียนะครับก็คือเด็กเอเชียเยอะมากเลยผมเข้าไปนี่แบบเด็กเอเชียทั้งนั้นเลยนะฮะแต่ว่าผมไม่ได้เข้าวิธีนี้เป็นวิธีการหาเพื่อนในโรงเรียนครับแล้วไปโรงเรียนเนี่ยเราจะใส่ชุดอะไรไปเรียนก็ได้ครับเราแบบใส่ชุดใส่ชุดนอนใส่ชุดไปเที่ยวใส่ชุด casual นะครับใส่อะไรไปได้หมดเลยนะครับตัดผมย้อมผมการทำแบบนี้เนี่ยมันไม่มีผลต่อการเรียนเพราะฉะนั้นเราไม่เห็นจะต้องบังคับเลยนะครับเออผมลืมบอกไปนะครับคลาสที่นู่นเนี่ยเขาจะไม่เป็นแบบอยู่ห้องเดียวกันทั้งหมดตลอดเวลานะครับที่ไทยก็คือแบบม สี่จุดสิบสอง ม สี่จุดสิบเอ็ด ก็คืออยู่รวมกันหมดเลยนะฮะแต่ที่นู่นเนี่ยก็จะเป็นแบบคลาสเดินเรียนแบบเพื่อนแต่ละห้องจะไม่ซ้ำกันเพื่อนแต่ละคลาสจะไม่ซ้ำกันนะครับก็เหมือนมหาลัยอะฮะตอนเช้าผมไปโรงเรียนกับรถบัสประจำทางนะครับก็จะเหมือนแบบรถเมล์แบบก็คือใช้บัตรคีย์การ์ดของโรงเรียนนะครับมันจะเป็นแบบบัตรประจำตัวนักเรียนเหมือนที่โรงเรียนแจกให้นะครับแต่ว่าที่นู่นเนี่ยเขาสามารถเอาไปขึ้นบัสได้ด้วยซึ่งมันฟรีนะครับตอนเข้าไปโรงเรียนเนี่ยก็ต้องไปเปิดล็อกเกอร์เสร็จแล้วเอาหนังสือมาแล้วก็เดินไปคลาสแรกนะครับซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราเรียนแค่ประมาณแปดโมงเช้านะครับเลิกบ่ายสามนะครับเรียนวันหนึ่งอ่ะเรียนอยู่สี่คาบนะครับมันก็แล้วแต่โรงเรียนอีกทีนึงนะครับเพราะว่าโรงเรียนเพื่อนผมที่ไปแลกเปลี่ยนเหมือนกันเนี่ยอยู่คนละรัฐนะครับก็จะมีระบบที่ต่างกันคือโรงเรียนเพื่อนผมเนี่ยที่ต่างรัฐนะครับเขาเรียนวันละแปดคาบคาบละสามสิบนาทีมันจะสั้นๆหน่อยนะฮะแต่ของผมอ่ะเรียนวันละสี่คาบคาบละชั่วโมงครึ่งนะครับก็คือตอนเช้าสองคาบแล้วก็พักกินข้าวพักกินข้าวนี่มันก็แบบตามชื่อเลยครับพักกินข้าวจริงคือให้เวลาแค่แบบยี่สิบห้านาทีกินข้าวจานหนึ่งหมดแล้วก็ต้องไปคาบต่อไปนะฮะแค่เวลาแบบจะหายใจยังไม่มีเลยฮะตอนบ่ายเรียนอีกสองคาบนะครับชั่วโมงครึ่ง แล้วไอตอนที่เวลาเขาให้แบบเดินไปเปลี่ยนคลาสเนี่ยนะฮะเขาให้เวลาแค่ห้านาที ซึ่งเราเก็บของเก็บของอะไรเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เดินไปคาบต่อไปเลยนะฮะ เราไม่มีเวลาคุยกับเพื่อนเลยนะฮะ สมมุติว่าครูสอนอยู่ใช่ไหมฮะ เวลามันหมดแล้ว นักเรียนเนี่ยจะไม่สนใจเลยครับว่าครูจะสอนต่อหรือเปล่า คือเก็บของเดินออกจากห้องเลยครับ เพราะว่ามันหมดเวลา หมดเวลาก็คือหมดเวลาไม่มีทางสอนต่อนะครับ ซึ่งเวลาเรียนแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้นักเรียนว่างตอนเย็นนะครับ หลังเลิกเรียนตอนบ่ายสามโมงบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยนะฮะ พอนักเรียนว่างแล้วเขาจะทำอะไรครับ ว่างแล้วเขาจะเล่นกีฬาทำความดีจิตอาสา ยิงปืนตกปลาอะไรก็แล้วแต่เขานะครับ แต่คือมันจะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้ชีวิต outdoor มากขึ้นนะครับ ให้ใช้เวลาค้นหาสิ่งที่ตัวเองชอบจริง ๆ นี่ผมว่ามันก็น่าจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้อเมริกาเนี่ยเขาเล่นกีฬาเก่งกว่าชาติอื่นในโลกนะครับ แล้วเพื่อนๆผมเนี่ยที่เก่งกีฬากันนะครับเขาก็ได้เกรดดีด้วยนะฮะ แบบเกรดแบบระดับ top ห้องเลยแหละเขาไม่ใช่แย่ๆนะครับ มันก็เนื่องมาจากเขามีเวลามากพอในการจัดการตัวเองเนี่ยครับคือที่ไทยเนี่ยใครจะเป็นนักกีฬาใช่ป่ะผมเห็นเพื่อนผมอะเพื่อนสนิทผมเลยแหละเขาเป็นนักกีฬาบาสนะครับไประดับประเทศแล้วแหละ แต่ว่าเกรดเนี่ยมันก็จะไม่ระดับ top ห้องเหมือนเพื่อนผมที่อเมริกานะครับเพราะว่าเลิกเรียนสี่โมงห้าโมงแล้วเราต้องไปเรียนพิเศษไปกวดวิชาอีกประมาณ สอง ชั่วโมง ไหนจะซ้อมบาสจนถึงดึกแล้วเวลาทำการบ้าน เวลากินข้าวเวลาอยู่กับครอบครัวก็ไม่มีนะครับ นี่ครับคือปัญหาของประเทศไทยอะผมว่า แล้วระบบการศึกษาที่อเมริกาเนี่ยไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เรียนพิเศษครับ คือถ้าคุณตั้งใจในห้องเนี่ยไปศึกษาข้อมูลเองข้างนอกห้อง แค่นี้ก็ได้เกรดสี่ง่ายๆแล้วครับ มาถึงเรื่องกีฬากันครับ กีฬาที่นี่เนี่ยเขาก็จะแบ่งเป็น season กันนะครับ เขาซีเรียสเรื่องกีฬากันมากๆเลยนะ แล้วก่อน season จะเริ่มเนี่ยเขาจะมีประกาศการคัดตัวกับทีม ซึ่งทีมที่นี่ก็จะแบ่งเป็นหลาย ๆ ทีมเลยนะ ก็จะมีทีม varsity นะครับ ก็คือทีมดาวของโรงเรียนเลย ก็คือทีมประมาณทีมที่เก่งที่สุดของโรงเรียนนะฮะ ทุกคนจะต้องไปดูทีม junior varsity นะครับ ก็คือทีมรองจาก varsity ก็คือเก่ง แต่ว่าลองลงมาระดับหนึ่ง แล้วก็ junior varsity สอง นะครับ เจ วี ทู เจ วี ทู ก็คือทีมรองลงมาจาก junior varsity ก็คือแบบเก่งน้อยลงมาอีกนะครับ แล้วก็อีกทีมก็คือทีม freshman นะครับ ทีม freshman ก็คือทีมสำหรับเด็กม สาม นะครับ แต่ละโรงเรียนเนี่ยก็จะมีทีมผู้หญิงด้วยครับ ผู้หญิงก็สามารถเล่นกีฬาได้นะ บาสนี่โรงเรียนผมผู้หญิงได้แชมป์ state ก็คือแชมป์ของรัฐน่ะปีที่แล้วนะครับ ซึ่งได้ยากมากๆเลยนะครับ กีฬาที่นี่เนี่ยที่ผมบอกไปนะเขาแบ่งเป็น season season แรกเนี่ยก็จะเป็น fall นะครับ ก็คือตอนเปิดเรียนมา season ก็จะเปิดเลยนะครับ กีฬา fall เนี่ยกีฬา fall เนี่ยก็จะมี soccer นะครับก็คือฟุตบอลบ้านเรานะฮะ อเมริกันฟุตบอลก็คือที่มันถือลูกบอลรูปทรงไข่อะฮะแล้วก็วิ่งชนๆกันนะฮะแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกวิ่ง cross country นะครับก็คือวิ่งวิบากวอลเลย์บอลนะครับต่อมาก็จะเป็น season winter นะครับก็คือฤดูหนาวเขาก็จะเปลี่ยนกีฬามาเป็น indoor ซึ่งกีฬา indoor เนี่ยก็จะมีพวกบาสเกตบอลนะครับมวยปล้ำนะครับ wrestling มีกีฬาเต้นนะครับ dance นะครับ แล้วก็ cheerleader cheerleader นี่เอาไว้เชียร์บาสนะครับ season สุดท้ายก็คือ season spring นะครับ คือฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ผลิเนี่ยก็จะมีวิ่งนะครับ track and field เขาจะเรียกว่าวิ่ง track and field เนี่ยก็จะแตกออกมาเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่ม กลุ่มๆนะครับ ก็จะมีวิ่งร้อยเมตร วิ่งไกลเป็นกิโลนะฮะ hurdles นะครับ ก็คือวิ่งข้ามไอตัวกั้นนะฮะ เบสบอลนะครับ เบสบอลก็คือใช้ไม้เบสบอลตีตุ้มนะฮะ แล้วก็จะมีซอฟต์บอลนะครับ ซอฟต์บอลก็คล้ายๆเบสบอลนะครับ แต่ผู้หญิงเล่น เทนนิสนะครับ เทนนิสเนี่ยผมก็ไปซ้อมกับเขาเหมือนกัน สนุกดีนะฮะ เทนนิสที่นี่รวมๆที่นี่เนี่ยเขาจะแข่งขันเป็นแบบโรงเรียนแข่งกับโรงเรียนใช่ไหมฮะ โรงเรียนแข่งกับโรงเรียนแข่งกับโรงเรียน เขาก็จะมีตารางมาให้ สมมุติว่าถ้าแข่งโรงเรียนนี้ชนะ เราก็จะเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา จนสุดท้ายเนี่ยเราก็จะไปจบที่ State Championship นะครับ สุดท้ายถ้าใครเป็น State Championship เนี่ยถือว่าเก่งที่สุดของรัฐนั้นแล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ